สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้เราจะมา ทบทวนนะคะการบวกลบคูณหารพหุนามนะคะวันนี้อาจจะมีเสียงข้างนอกดังนิดนึงนะคะลูกเนาะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะคะทบทวนนะคะลูกเริ่มตั้งแต่ นิพจน์ คืออะไร เลขคณิตคืออะไรนักเรียนอ่านเลยนะคะสรุปใจความสำคัญก็คือเอกนามเนี่ยก็คือตัวเลขหรือตัวเลขที่คูณอยู่กับตัวแปรที่มีดีกรีเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ พหุนามคืออะไรพหุนามก็คือการบวกกันของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป นะคะพหุนามจะอยู่ในรูปผลสำเร็จก็ต่อเมื่อทุกเอกนามในพหุนามนั้นไม่คล้ายกันนะคะ ต่อมาเรามาดูการบวกการลบเอกนามนะคะ ตัวอย่าง วันนี้แจ้งนักเรียนเลยนะคะว่าไม่ต้องจด ให้ดูอย่างเดียวไม่ต้องจดนะคะเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่าง มีแบบฝึกหัด8ข้อ ท้ายคาบนะคะท้ายคาบตอนนี้ให้ดูไม่ต้องจดนะคะไม่ต้องจดนะคะ โอเค ได้เห็นชัดๆนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่าง ครูไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดไหม แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือการบวกลบเอกนามนะคะเราจะทำได้เฉพาะเอกนามคล้ายกันเท่านั้น นะคะทำได้เฉพาะเอกนามคล้ายกันเท่านั้นถ้าไม่คล้ายกันบวกลบกันไม่ได้นะคะลูกนักเรียนดูค่ะเอกนามคล้ายกันคืออะไรเอกนามคล้ายกันคือเอกนามที่มีชุดตัวแปรเหมือนกัน นะคะมีอะไรบ้างที่เหมือนกันครูจะใส่กรอบไว้ให้นะคะ นี่กรอบสีแดงครูเห็นอันนี้และเหมือนกันนะคะ x 3 y 2 z 1หมายถึงกำลังนะคะแล้วก็เห็นคู่นี้ค่ะ นี่ x 3 y 2 z 1แต่เขาสลับที่กันเวลาเอามาให้เอาเครื่องหมายข้างหน้ามาทั้งหมดนะคะเอาเครื่องหมายข้างหน้ามาทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลบลบเป็นบวกทีหลังนะคะมีอีกไหมเอ่ยในกรอบสีแดงไม่มีแล้ว เปลี่ยนสีค่ะ ต่อไปเอากรอบสีเขียวบ้างนะคะครูเห็นนี่สีเขียวนะคะ x 2 y 1แล้วก็เห็นนี่ค่ะ x 2 y 1แต่เขาสลับที่เป็น y 1 x 2แบบนี้นะคะจากนั้นเป็นเซตของตัวเลขค่ะสีอะไรดีตัวเลข หาสีอะไรดีสีเหลือง เซตของตัวเลขนะคะนี่เซตของตัวเลขสีเหลืองก็ได้ชัดเจนอยู่นะคะ นี่เซตของสีเหลืองตัวเลขมีทั้งหมด3เซตด้วยกันโอเคนะคะลูกเริ่มเลย เท่ากับ ครูขออนุญาตต่อเท่ากับทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้เลยเนาะเห็นใช่ไหมคะ ขอต่อเท่ากับทางด้านนี้เนาะเกียรต่อยาวไปทางด้านนี้นะคะครูขอเอาสีแดงมาก่อน ใส่สีแดงเลยค่ะ 2x กำลัง3 y กำลัง2แล้วก็ z อันนี้ลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวกนะคะก็กลายเป็นบวก11เรียงให้เหมือนกันไปเลย x กำลัง3 y กำลัง2แล้วก็ z นะคะเขาสลับที่กันก็ไม่เป็นไรนะคะจากนั้นเอาเซตของสีเขียวมาค่ะ บวก 4x กำลัง2 y แล้วก็บวกชนลบเปลี่ยนเป็นลบนะคะ ลบ 6x กำลัง2 y เขียนให้เหมือนกันไปเลยสลับที่กลับไปเลยนะคะจากนั้นเซตของตัวเลขค่ะเซตของตัวเลข อยู่ตรงไหนบ้างนี่บวก7บวก7บวก7ค่ะลบชนลบเปลี่ยนเป็นบวกค่ะแล้วก็บวก15นะคะบวก15นะ โอเคค่ะโอเค ครูไม่รู้ว่าเราเห็นในกล้องชัดไหม ต่อนะคะเท่ากับ เซตของสีแดงสีแดงเหลืออะไรบ้างสีแดง นะคะเซตของสีแดง เอาสัมประสิทธิ์บวกกันเท่านั้นนะคะลูกเอาสัมประสิทธิ์บวกกันเท่านั้นนะ2บวก11เป็น13 x กำลัง3 y กำลัง2 z ต่อมาสีเขียวอันนี้เป็นการทบทวนนะคะสีเขียวก็เอาแค่สัมประสิทธิ์บวกลบกันเท่านั้นนะคะบวก4ลบ6ก็คือลบ2 x กำลัง2 y จากนั้นเซตของสีเหลืองสีเหลืองบวก7เอาแค่ตัวเลขบวกลบกันนะคะบวก7บวก15บวก22ค่ะโอเคบวก7บวก15เป็น22เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 13x กำลัง3 y กำลัง2 z ลบ 2x กำลัง2 y บวก22เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วโอเคมองไม่เห็นด้านล่างเห็นนะคะเห็นเนาะ โอ้โทษ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างการบวกลบเอกนาม อย่าลืมนะคะ เอกนามบวกได้แค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ บวกได้แค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ต่อไป การบวกลบพหุนาม การบวกลบพหุนามทำอย่างไร ให้รวมทุกพหุนามเป็นพหุนามเดียวกันก่อน โดยถอดวงเล็บออกทั้งหมด แต่ก่อนถอดให้จำไว้ว่า ถ้ามีเครื่องหมายลบหน้าวงเล็บ ให้เปลี่ยนทุกเครื่องหมายใน วงเล็บให้เปลี่ยนเครื่องหมายหน้าเอกนามทุกเอกนามในวงเล็บเป็นตรงข้ามก่อน และจึงถอดวงเล็บออกไปนะคะ จากนั้นก็แค่บวกลบเอกนามก็เสร็จแล้ว เอาละเราจะเริ่มค่ะ อันนี้เห็นละครูเห็นแล้วว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะครูจะเอาลบก็ต้องเปลี่ยนทุกตัวค่ะลบเปลี่ยนทุกตัว แต่ก่อนเปลี่ยนนักเรียนดูก่อนนะคะว่าในวงเล็บเขามีเครื่องหมายชนไหม ในวงเล็บมันก็ชนของมันอยู่แล้วค่ะเห็นไหมบวกชนลบอันนี้เปลี่ยนเป็นลบ แล้วพอลบมาเปลี่ยนอีกมันจะกลับมาเป็นอะไรคะเป็นบวกนะคะเป็นบวกนะคะ อย่าลืมนะแต่ถ้าบวกเนี่ยข้างในไม่ต้องเปลี่ยนนะคะแต่อย่าลืมว่าอันนี้เขาชนมันก็จะกลายเป็นบวกนะคะ อันนี้ไม่มีชนแล้วเนาะลบต้องเปลี่ยนนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เลยนะคะเปลี่ยนเลยจะได้ไม่งงเนาะเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เปลี่ยนเลยนะคะ เดิมเอาลบเข้าไปนะคะ3ตัวนี้กลายเป็นลบถูกต้องไหมคะเปลี่ยนเครื่องหมายนะ ไอ้ลบสีเขียวนี้ต้องกลายเป็นบวก จากนั้นไอ้ลบ7ตัวนี้ต้องกลายเป็นบวกตรงกันข้ามนะคะอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นลบตรงนี้นะเครื่องหมายบวกไม่เปลี่ยนค่ะตัวมันเองเหมือนเดิมจากนั้นอันนี้เป็นลบค่ะเห็นไหมเอ่ย ไปเจอตรงนี้ต้องกลายเป็นบวกเพราะเดิมเขาเป็นลบไปเจอ 2mn เป็นบวกต้องเปลี่ยนเป็นลบจากนั้นไปเจอบวก12ต้องเปลี่ยนเป็นลบ12เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามทั้งหมดนะคะโอเคค่ะเรามาใส่เครื่องหมายใหม่กัน จะได้เท่ากับ ตอนนี้เราถอดวงเล็บออกเลยนะคะ3ตัวนี้เปลี่ยนเป็นลบตามสีแดงนะคะลบ 3m กำลัง2 n กำลัง3อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะบวก 4mn บวก7บวกด้วย อันนี้เครื่องหมายคงเดิมนะคะ เราไม่เอาบวกมาใส่ขอโทษทีค่ะบวกเราไม่เอามาใส่นะคะเราเอาเครื่องหมายข้างในเขามาใส่อันนี้เราไม่เอานะไม่เอาไม่เอานะคะเอาลบมา ลบ mn แล้วก็บวก 24 นะคะจากนั้นวงเล็บนี้เปลี่ยนค่ะจากบวกจากลบเป็นบวกนะคะบวก 9 m กำลัง2 n กำลัง3จากบวกเป็นลบค่ะลบ 2 mn จากบวกเป็นลบค่ะลบ 12 ค่ะ โอเคค่ะเท่ากับ ตอนนี้เราจะมาจัดหมวดหมู่ค่ะลูกจัดหมวดหมู่ m กำลัง2 n มีตรงไหนบ้างครูจะใส่กรอบสีแดงมันก็เหมือนเมื่อข้อเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะ แค่มันเพิ่มข้างหน้ามาเอาเล็บออกแค่นั้นเองจากนั้นใส่กรอบเขียวค่ะ เฉพาะ mn mn เอาข้างหน้ามาด้วยนะคะเอาตัวเลขข้างหน้ามาเครื่องหมายข้างหน้ามาด้วยนะนี่ mn จากนั้นเป็นตระกูลของตัวเลขค่ะใส่สีเหลือง นี่ตระกูลของตัวเลขลบ7ไอ้บวก7บวก24ลบ12โอเคค่ะ เท่ากับ ขอเป็นสีแดงก่อนนะคะ ลบ 3m กำลัง2 n กำลัง3บวก 9m กำลัง2 n กำลัง3จากนั้นสีเขียวค่ะ บวก 4 mn ลบ mn ลบ 2 mn นะคะจากนั้นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็เริ่มจากบวก7บวก24ลบ12ค่ะ โอเคนะคะต่อค่ะ เราจะนำมาบวกให้เรียบร้อยนะคะเป็นการบวกลบเอกนามทั่วไปนั่นเองเอาแค่ตัวเลขมาบวกลบกันลบ3บวก9ก็กลายเป็น6 m กำลัง2 n กำลัง3เขียวค่ะ บวก4ลบ1อันนี้ซ่อนลบ1ไว้นะคะลบ2อันนี้ซ่อนลบ1ไว้นะคะบวก4ลบ1ลบ2ก็กลายเป็นบวก1 4ลบ1เหลือ3 3ลบ2เหลือ1นะคะ1 mn จากนั้นเซตของสีเหลืองค่ะ บวก7บวก24ก็กลายเป็นบวก31บวก31ลบ12ค่ะบวก31ลบ12ก็เหลือ ลบ10บวก31ลบ2เหลือ19ค่ะ19บวก19ค่ะ ตอบค่ะลูกเสร็จแล้ว นะคะมันไม่ยากเลยนะคะมันไม่ยากเลยถ้านักเรียนเข้าใจการบวกลบเอกนามนะอันนี้บวกเราไม่ต้องใส่1ก็ได้เอาแค่ mn แล้วบวก19นะคะเรียบร้อยเสร็จนะคะต่อไปการคูณพหุนามค่ะ การคูณพหุนามนะคะ มีทั้ง3แบบแต่วิธีการเหมือนกันหมดเลยจับตัวเลขคูณตัวเลขนะคะตัวแปรที่เหมือนกันคูณกัน x คูณได้กับ x การคูณกันของมันคือเอาเลขชี้กำลังบวกกัน มาเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวครูขอใส่สี ครูจะเอาทีละเอกนามคูณนะคะอันนี้พหุนามคูณพหุนามนะเลือกอันยากมาให้เลยนะคะ นี่ครูจะเอาสีแดงไปก่อนนะคะสีแดงไปก่อนไปคูณตัวนี้เริ่มจากเครื่องหมายนะคะอันนี้แดง1และแดงก็มี2เส้นถูกไหมคะนี่แดง2แดง1ได้อะไรแดง1เอาตัวเลขค่ะเครื่องหมายก่อนบวกคูณลบเป็นลบแน่ๆ7 4 28ค่ะ x 3อันนี้ไม่มี x ค่ะก็เอา x 3มา y ล่ะ y 2อันนี้ y 2ก็เป็น y กำลัง4โอเคนะคะจากนั้นเส้น2ค่ะแดง2ค่ะ บวก7คูณบวก6 7 6 42เป็นบวกค่ะฝั่งนี้ไม่มีตัวเลขเลยอันนี้มี x กำลัง3 y กำลัง2ลอกมาเลยค่ะ x 3 y 2จากนั้นเซตของสีเขียวค่ะ สีเขียวอยู่ด้านล่างนี่เอาลบ 5x มานะคะคูณค่ะนี่คือเขียว1แล้วก็เขียว2ค่ะ เขียว1มาก่อนลบคูณลบเป็นบวกค่ะ5 4 20 x 1 y 2เขาไม่มีให้คูณแล้วก็ดึงของเขามานะคะจากนั้นเขียว2ค่ะเอาลบ5คูณบวก6บวกคูณลบเป็นลบ5 6 30ค่ะไม่มีตัวแปรมี x ตัวเดียวเสร็จแล้ว สังเกตว่ามีเอกนามไหนคล้ายกันไหมอันนี้ x 3 x 3เหมือนกันแต่ y 4 y 2ไม่ได้ค่ะที่เหลือก็ไม่มีแล้วดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่านี้เลยค่ะเสร็จแล้วเนี่ย นะคะลบ28 x กำลัง3 y บวก42 x กำลัง3 y กำลัง2อันนี้กำลัง4นะคะ บวกด้วย20 x y กำลัง2ลบ 30x เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไปอันสุดท้ายแล้วค่ะการหารพหุนาม การหารพหุนามทำทุกอย่างเหมือนการหารการคูณพหุนามคล้ายกันอย่าพูดว่าทำทุกอย่างเหมือนกันคล้ายกัน นะคะจับสัมประสิทธิ์หารสัมประสิทธิ์ตัวเลขหารแค่ตัวเลข ตัวแปรหารแค่ตัวแปรการหารของตัวแปรคือเอาเลขชี้กำลังมาลบกันบนลบล่างครูใส่มาเยอะแยะเลยนะคะ เอาทีละคู่นะคะเอาทีละคู่นะปะ คู่แรกค่ะ 24 x กำลัง6 y กำลัง5อันนี้หารด้วย 6x กำลัง2 y ลบเครื่องหมายตามข้างบนเลยนะคะ 20x กำลัง 4 y กำลัง 4 ส่วน 6x กำลัง 2 y บวกด้วย 11x กำลัง 4 y กำลัง 3 ส่วน 6x กำลัง 2 y ลบ 6x กำลัง 3 y กำลัง 2 หารด้วย 6x กำลัง 2 y และบวกด้วย 3x กำลัง 2 y หารด้วย 6x กำลัง 2 y โอเคค่ะ ของครูให้มา 5 ตัวเลยนะคะ ตัวอย่างเอาให้เยอะๆหน่อยนะคะ จากนั้นนักเรียนดูค่ะ คู่แรกขอตัดได้ ตัวเลขหารตัวเลข 6 1 6 6 4 24 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้างมันเหลืออะไร เหลือ 4 ค่ะ 4 แสดงว่าหารลงตัวนะคะ ข้าง x ค่ะดู x ค่ะ บน 6 ล่าง 2 6 ลบ 2 เหลือ x กำลัง 4 ค่ะ y ค่ะ y ข้างบน 5 ข้างล่าง 1 5 ลบ 1 ก็เหลือ y กำลัง 4 ค่ะ จากนั้นลบอ้าวลบก็ลบค่ะเขาข้างล่างเขาเป็นบวกนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเขามีเครื่องหมายชนกันนักเรียนต้องเอามาชนตรงบรรทัดนี้นะคะ ลอกลงมาก่อนนะคะโอเคค่ะ อันนี้หารไม่ได้ค่ะ 6 หาร 20 ไม่ได้ แต่เราสามารถตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ เอา 2 ตัดค่ะ 2 3 6 2 10 เป็น 20โอเค ได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ กลายเป็น 10 ส่วน 3 นะคะ x ข้างบน 4 ข้างล่าง 2 x 2 ค่ะ y ข้างบน 4 ข้างล่าง 1 y 3 ค่ะ บวกนะคะ อันนี้หารไม่ได้เลยนะคะ ตัดก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะ 11 ส่วน 6 x บน 4 ล่าง 2 x 2 ค่ะ y บน 3 ล่าง 1 เหลือ y 2 ค่ะ จากนั้นอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย อันนี้ก็เป็น 1 อันนี้ก็เป็น 1 หมดนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ถ้าเป็น 1 นะดูค่ะ x ค่ะครูขออนุญาตไปปากกาแป๊บหนึ่ง ลบค่ะx ข้างบน 3 ข้างล่าง 2 เป็น x กำลัง 1 นะคะ y ข้างบน 2 ข้างล่าง 1 ก็เป็น y กำลัง 1 เช่นกัน ต่อมาบวกค่ะ นี่คู่นี้ค่ะ ตัดได้ค่ะ ตัดได้ เอา 3 หาเลย อันนี้หมดค่ะ เป็น 1 ค่ะ อันนี้เป็น 1 1 เราไม่เขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น 2 ค่ะ โอเคค่ะ มา ข้างบน 1 1 ส่วน 2 1 ตัวนี้ไม่เขียนได้ไหม 1 ตัวนี้ยังไม่เขียนไม่ได้ค่ะ เพราะเขาเป็นเศษส่วน1ส่วน2นะคะ ถ้า 1 อยู่ข้างล่างไม่เขียนก็ได้ หรือเป็น 1 เท่ากันแบบนี้ไม่เขียนก็ได้นะคะ x ค่ะ x 2 ข้างบน 2 ข้างล่างก็ 2 ก็เป็น x 0 ค่ะ y ค่ะ ข้างบน 1 ข้างล่างก็ 1 ก็ y 0 ค่ะ โอเค สรุปคำตอบค่ะลูก ตัวแรก 4x กำลัง 4 y กำลัง 4 ลบ 10 x กำลัง2 y กำลัง3ส่วน 3 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ บวกด้วย 11 x กำลัง2 y กำลัง2ส่วน 6 ลบด้วย x y ก็ไม่ต้องใส่กำลัง1เข้าไปนะคะ แล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน2 x 0 y 0 เราก็ไม่ต้องใส่ นะคะ เพราะ x 0 y 0 เขาก็คือ 1 นั่นเองนะคะ 1 นั่นเองไม่ต้องใส่ นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เลยตอบ 4x กำลัง4 y กำลัง4ลบ 10 x กำลัง2 y กำลัง3ส่วน3นะคะ บวก 11 x กำลัง2 y กำลัง2ส่วน6ลบ x y บวกเศษ1ส่วน2เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว ตัวอย่างทั้งหมดนี้นักเรียนไม่ต้องจดนะคะ ไม่ต้องจดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบ เพราะว่าทุกอย่างเราเรียนมาหมดแล้วลูก อันนี้เป็นการทบทวนเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน นี่นะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัด8ข้อ ตัวอย่างไม่ต้องจดนะคะ ตัวอย่างไม่ต้องจดนะคะครูเขียนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด8ข้อให้เรียบร้อย ส่งทางไลน์นะคะ ส่งก่อน4 ทุ่มนะคะ ข้อผิดจะให้ข้อละ1คะแนน ข้อถูกให้ข้อละ 2.5 ดังนั้น 8 ข้อนี่คือ 20 คะแนนนะคะ ถ้าถูกทั้งหมดคือ 20 คะแนนเลยวันนี้นะคะ ส่งหลัง4 ทุ่มคืนนี้นะคะ แต่ไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้ ข้อถูกก็เป็น 2.5 เหมือนเดิม แต่ข้อผิดไม่ให้คะแนนนะคะ ใครผิดไม่ให้คะแนนนะคะ ถ้าส่งหลัง4 ทุ่มนะคะ ถ้าส่งหลังเที่ยงพรุ่งนี้ก็เหมารวมค่ะ ถูกผิดไม่รู้เอาไป5คะแนน โอเคนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดค่ะ โอเค แบบฝึกหัด นักเรียนดูโจทย์ให้ดีๆนะคะ เน้นย้ำโจทย์มันค่อนข้างยาว นักเรียนดูโจทย์ดูเลขชี้กำลังให้ดีนะคะ ดูโจทย์เลขชี้กำลังให้ดีนะ มันค่อนข้างจะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูให้ดีนะคะ โจทย์นี่ต้องดูให้ชัดเจน ถ้าไม่ชัดเจนอาจจะผิดได้นะคะลูกนะ สังเกตว่าตัวแปรของเขาอะมันสามารถสลับที่กันได้ mn เป็น nm ก็ได้นะคะ ดูที่เลขชี้กำลังนะ มันต้องเท่ากันที่เลขชี้กำลังนะคะลูก โอเคนะคะ อ่ะถ้า นักเรียนเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งครูนะคะ งั้นวันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ